สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว unbox ครับ เป็น รูบิคครับ ของยี่ห้อ Xiaomi ครับ ตัวนี้เป็น Smart รูบิคครับ นี่ครับ Xiaomi Xiaomi ก็ตัวนี้ผม unbox กันเลยดีกว่า อันนี้ผมแกะไปแล้วล่ะครับ บางส่วน แพ็กเกจก็จะมีคู่มือครับ หนึ่งเล่ม แล้วก็ นี่ครับ ลูกรูบิค ลูกรูบิคตัวนี้สามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้ ต่อให้เราหมุนหมุนหมุนไปเราก็ใช้แอป มันจะสอนวิธีการเล่นเราด้วยครับ ตัวแอป ครับ โอเค ประมาณนี้ เป็นรูบิคของยี่ห้อ Xiaomi ภายในแพ็กเกจก็จะมีเท่านี้ เดี๋ยวผม เปิดเป็น แอปในโทรศัพท์ให้ดูอีกทีหนึ่งว่ามันใช้งานอะไรยังไง เชื่อมต่ออะไรยังไง โอเค เรามาดูการเชื่อมต่อกันดีกว่าครับ เชื่อมต่อมี่กับโทรศัพท์ นี่ครับ สมมติว่านี่เป็นโทรศัพท์ เชื่อมต่อผ่านแอปครับ เราจะต้องไปดาวน์โหลดแอปนี่ครับ Mi Home มาไว้ก่อนครับ พอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ กดเข้าไปเลยครับ กดบวกครับ นี่ครับ กดบวกเสร็จปุ๊บ เรามาขยับที่ลูกเต๋า ลูกรูบิคก่อน หนึ่งที มันจะมีเสียงสัญญาณ เหมือนว่าเราไปปลุกให้มันตื่นก่อน ดังตึ๊ด พอมันดังตึ๊ดเสร็จ เรามาดูตรงนี้ครับ มันจะขึ้น ปกติมันจะขึ้นเลย ว่าตัวรูบิค นี่ครับ ถ้าไม่เจอ ถ้าไม่เจอนะ เราเลื่อนหาได้ครับ มันจะอยู่ตรง กีฬาเพื่อสุขภาพนี่ครับ กีฬาเพื่อสุขภาพ นี่ครับ เห็นบ่เอ่ย กีฬาเพื่อสุขภาพเนาะ แล้วก็นี่ครับ Mi Smart Magic Rubik นี่ครับ แตะเข้าไป ปึ๊บ มันก็ทำการเชื่อมต่อและค้นหา พอมันค้นหาเสร็จปุ๊บ อยู่นี่ ข้างหน้าเลย เด้งมาอยู่ด้านหน้าเลย เรากดเข้าไป ก็จะได้หน้านี้ครับ นี่ครับ ดังตึ๊ด มันเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว ตึ๊ดตึ๊ดนะ เชื่อมต่อแล้ว เราก็ไปเปิดแอปนี้ครับ นี่ครับ กด สาม ดี ตรงนี้ครับ นี่ครับ แล้วกดตรงนี้อีกทีนึง มันก็จะดาวน์โหลดไปที่หน้าดาวน์โหลดแอปครับ นี่ครับ กดอันล่างครับ หนึ่งที เสร็จแล้วก็กดตัวนี้ครับ กดตัวล่างหนึ่งทีครับ นี่ครับ ก็จะขึ้นมาแล้วครับ เห็นไหมเอ่ย ก็จะขึ้นมาให้ดาวน์โหลดดาวน์โหลด ก็จะเป็นการดาวน์โหลดไฟล์แบบ เอ พี เค มาติดตั้งภายในเครื่อง ซึ่งพอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ไอคอนตัวนี้ครับ Mi Smart Magic Rubik กดเข้าไปครับ นี่ครับ Mi Smart ตัวนี้ครับ เสร็จแล้วกดตรงนี้ก่อนครับ ติ๊กถูกนะครับ พอติ๊กถูกเสร็จแล้วกด Sign in ครับ Mi Account แล้วก็ใส่บัญชี Mi Account ที่เรามีไป ขออนุญาตนะครับ นี่ครับ พอใส่เรียบร้อยแล้ว มันก็จะเข้าหน้านี้ มันก็จะเจอลูกรูบิกเลย แล้วก็แตะไปหนึ่งที่ นี่ครับ ดังตืดเสร็จนะก็จะเข้าแล้ว นี่ครับ พอเข้าเสร็จใช่ไหมครับ เราเราหมุนนี่ครับ นี่ เดี๋ยวเราดูนะครับ เอาเป็นว่ากดนี่ วิธีเล่น นี่เลยครับ กด start start เดี๋ยวกันนะครับ สักครู่ นี่ครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราหมุนไปนะครับ มันจะหมุนตาม นี่ ผมยังเพิ่งเริ่มเล่นยังไม่ถนัด จะมาลองหัดเล่นดู เนี่ยครับ ก็จะหมุนตาม เกิดถ้าเราอยากกลับไปยังไงเรากดนี่ครับ นี่ กดโอเค กด play นี่ครับ มันจะมีวิธีบอกเห็นไหมครับ เนี่ยครับ กด replay ดูว่าเมื่อกี้มันให้ทำอะไร เราดูตำแหน่งให้มันตรงกัน นี่ครับ ตรงละ แล้วเมื่อกี้ไม่ให้ทำอะไร ดูสิ อ่ะ play ดู มันให้เราหมุนขึ้นใช่ไหมอ่า เราหมุนขึ้น ปึ๊บ อ่ะ หมุนขึ้นอีกทีนึง นี่ครับ ปึ๊บ ก็ได้ละ เมื่อกี้ไม่ทำอะไรต่อ หมุนลงใช่ไหม นี่ นี่ก็อันนี้หมุนลงต่อ ใช่ไหม นี่ ประมาณนี้ ถ้าผิดมันจะแดงครับ นี่ครับ ถ้าผิดมันจะแดงหน่อย โอเคครับ ลองไปลองเล่นดูครับ คร่าวๆประมาณนี้ครับ โอเค นี่ครับ ตึ๊ดตึ๊ด คือตัดสัญญาณละ ก็จะไม่ได้ต่อเชื่อมต่อละ อันนี้ก็มีแบตอยู่นี้หนึ่งก้อนกันครับ ตัวลูกลูกบิดตัวนี้จะใช้แบตใช้ถ่าน เป็นถ่านกระดุมครับ เบอร์ของถ่านก็จะเป็นเบอร์ ซี อาร์ หนึ่งหกสามสอง ครับ ครับ ซี อาร์ หนึ่งหกสามสอง ก็มันจะอยู่ด้านในครับ ถามว่าแกะยังไงนะครับ นี่ครับ แกะ มันจะอยู่ในนี้ สามารถแกะได้ แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยเพิ่งเริ่มเล่นนะ ยังไงก็ลองดูแล้วกันครับ ลองลองเล่นดูก่อน อย่าเพิ่งถึงขั้นแกะ อันนี้ในคู่มือมันมีบอกอยู่ครับว่าให้แกะอะไรยังไง นี่ครับ เข้าตามเดิมแหละ โอเคครับ ขอบคุณที่ตามรับชม สวัสดีครับ